เอาเด้อครับผม
ยอดเดี๋ยวมากัน มึงถ่ายติ๊กต็อกมึงถ่ายตอนกูกินเองนี่ล่ะ
<laughs> นี่ครับเอา
มึงจะไปถ่ายตอนอื่น
น้ำน้ำโซ่จักดอกนะ
เฮ้ย น่า ถ่ายติ๊กต็อก
ที่ตัวนี้เอฟซี
แม่ป้าบาด
ไปโซโอ้ยไปโซกิน
มึง
นี่แหละครับผมแบบวิถีอีสานไทยบ้าน
ตับดิบ
ฮอดบุญฮอดย่ามมากเขาเจ้าก็จะขางัวปั่นพูดกันจังซี่ครับผม
นี่เราขาวพร้อม
<laughs> แต่ว่ามามาบ่ท่านตอนเพิ่นขาครับผม
เอาตอนมันกินเนี่ย
<laughs> แต่ว่าสิแล้วแล้วบัดนี้
ไปให้มันเห็นนี่ดูให้อยู่
โอ้ยอย่าจะว่า
จะคำดู
ก็ได้กินดอก
โอ้
เฮ็ดดอก
ครับผมขอบคุณครับ
เนาะ
ยัง
ปล่อยคนตายแล้วเนาะ
ไม่ยัง ยัง
ขาลัง
ฮะ
ไปสีเนาะ
เสียเสีย
เพิ่นบ่เอาเพิ่นบ่เอา
เอาไปไปเอาไปไป
ขาลังเอาออกว่าอะไรอย่างนี้
เขาเอาขาเขาเอา
นี่ งานบ่ไว้
โอ้ขึ้นจัดการ
<laughs> ทางพี่ก็จะเป็นปั่นพูดด้วยครับผม อันนี้เฮ็ดพูดจักบาทครับ
พัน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 
โอ้พูดละพัน อันนี้เพิ่งเริ่มนะครับผม
โค้งมาทั้งที่บัดนี้
เนี่ยครับเพิ่นก็ใส่กับคุมาใหญ่ยังสีเลย ทุกกองได้ทอกันแน่นอนครับ
อันต้อยตอนยังยำยากว่าสิ
<laughs> เนี่ย แต่ว่าปั่นพูดก็จะดีจังนึงก็คือเฮาก็จะได้อุปไปเอียงกับพวกเครื่องหนอกเครื่องในกระดูกซี่โครงเสียครับ ในเบิดทุกอย่างเลย ทุกกองเหมือนกันหมด นี่ครับผม
เราปันเรา
โอ้เสียดายเสียดายบินมากกว่าท่าน
ก็มาปัดสินมานั่งเฝ้าดีแทนสันดอกเกลี่ไหม กระปุกใส่เลียดเด้อนี่นี่ยังไม่เตะเด้อ
<laughs> เนี่ยครับก็จะมี เอียงเกาะเขาเอิ้นเอียงเกาะคนละหน้าที่บ่คนละแผนกบ่
โอ้ยน่ะผมก็บ่ขันสิต้องขัน
<laughs> ยังเมียจะไปหากันบ่
บ่หรอมันจังรู้จักว่าพูดได้เป็นพูดใดนะ มันจังรู้ว่าพูดใดเป็นพูดใด
สิบเจ็ดอันเร็ว ก็ยังตักสวยขึ้นยัง
นี่นะครับวิธีแบบไทยบ้าน แต่ว่าซุ้มนึงเขาเจ้าก็จะไปซื้อแบบว่าเป็นกิโล เป็นเนื้อกิโล แต่ว่าอันนี้ก็ขาแบบ ปั่นแบบสดๆเลย ลมแล้วแล้วก็ แบ่งกันแบบสดๆได้กินแบบสดๆบ่ต้องไปแซ่ไปหยัง ถ้าไปเฮาไปซื้อเนื้อขาถ้าเฮาไปว่าท่านก็ มันก็จะเขาเจ้าก็จะไปแซ่เนื้อแล้วโอแซ่ถังแล้ว มันก็จะบ่สดขนาดนี้ นะ
มามามา
หวานขนาด
มาสิไปล้างมือนี่ มันเรียกให้แล้วสิล้างมือนี่ ไอ้มัน
อันนี้ยังครับนี่เพียแท้ป่ะ เพียแท้ด้วย ขออนุญาตนะครับ อันนี้ยังครับเพียบ เพียอ่อน เพียอ่อน
เอาเรียบเลย
นี่เลือดด้วยครับผมอันนี้ก็เป็นเลือดไว้ทับไปร้อยเลือด
ได้แค่เตรียมเออโอเค
ได้ทอกันเบิดทุกคนเพิ่นตวงแล้วครับบ่ได้เกี่ยวกับอันใหญ่อันน้อยเลย
เข้ากูว่าให้มึงนึกเมาเลียดว่ากูมาเลียดกูมาตะขี้เอามาไว้พี่ละ
เวลาย่ามมึงสี่ก็ต้องมีแนวแก่ข้าว
สาวน้องค่ายนี่เขาสาวน้องค่าย
ครับผม ต้องมีแก่แนวแก่ข้าวไปนำ นี่ครับ ถ้าบ่มีแนวแก่ข้าวบ่ได้เด้นี่
ได้บ่ได้แก่ข้าวบ่ได้ต้องแก่
เครื่องกระเตื้องใส่กันรถ ปกติ
ก็สิปาดจังซี่ครับผม
แต่ที่แรกเห็นไปซื้อเรามาให้เฮาพุ่นแล้ว
ซื้อก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับผม
แม่แม่มาอยู่ปันแม่
เขาเมียหอดบ้านบ่ได้พี่
แล้วโอ้ยดอกอยู่จักกัน
เนี่ยก็จะปาดแบ่งเนื้อทุกส่วนเลยครับผมก็จะมาใส่กระคุองซี่ใส่กระคุเอาแล้วก็จะไปแบ่งทางพูนทางพูนครับตอนที่ผมไปทาย
นั่นเด้น้ำไอทิศนั่นเด้
กระดูกทุกชิ้นทุกส่วนครับกระดูกก็แบ่งกันครบทุกกองทุกพูด
พี่ละอุ้มเอ้ยกระเบื้องในอุ้มก็เจ้าซื้อมาไว้กัน
สิบ่ได้พากันนอนอยู่นี่แต่บ่
ได้ไปน้ำกันบ่เฮาสอง
บ่ได้เอาหินไปก็บ่ขึ้นมาเนาะ
เบิ่งว่าตะแก้วเพียก็เบิดแล้วพุ่นน่ะแก้ว
เบิดแล้วก็เจ้ากินฮักเฮาซั่น ก็ไปน้ำตัว
แก้วของแท้เด้เพียแท้
พยายามให้มันได้เงินเดือนเด้อ อันที่เป็นยังไงมาจังไดก็ได้
ไม่ก็ไม่ได้ห้อง
มันเนี่ยเข้ามาดิ อืม เออนั่น
กระตาเจ้า
เนื้อหมู
ใช่ละไทยอยู่
ครับ
เคยกินเนี่ยง่วงมักเนี่ยง่วงเกิดบ่อยากไปเลย บ่เคยกินแซ่บๆมาไปกินเนี่ยง่วงอยาก ไปกินได้แท้มัน
โอ้ยอยากเอากระถือเรื่องหัวก็ถือให้แล้วก็ถือ ภาษาผู้นึงบ่กินเนี่ยเนาะ
อันนี้ทอดกันตอนได้แล้วครับเนี่ย เอ็นบ่
กี่แมนตัวเป็นช่อง
เสือกันเด้บ่แม่นบ่กระปุกบ่ได้นั่นบ่ยังเสือตั้ง
บ่มันมีสองมันมีสองแบบอยู่ มันมีสองอย่างอยู่
ครับ
เออกระปุกบ่ยังเสือใหญ่
มันใกล้แล้วแล้วบ่ครับ
แซ่บ
เอาคิวแรกครับผมมาแล้ววันนี้ เริ่มปั่นแล้ว
อ่านไล่ซื้อขึ้นมา
ไม่ใช่เสือเราเนี่ยไม่ใช่เสือ
ไล่
ใส่กระตาเพิ่น
คิวที่สองมาแล้ว
แน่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 โอ้ยจะใส่คู่แดงๆบ้านนี่
คู่แดงมีคู่แดงมีคู่แดง
เอามาแม่ทั้งหลังน่ะนะเพิ่นแม่
เอาไปนี่เอาไป ไล่ไปนี่เขาจะอ่าน
นั่งวิ่งเขาเดินซื้อใช่ไหม
มาอ่านซะเนาะ
นี่นะครับแบบไทยบ้าน ปั่นพูดย่ำบุญ
เอาเอาจบให้ใส่พ่อใหญ่เสิร์ชจับใส่
แต่ว่าก็มีแบบมีกรรมการอยู่ ถ้าบ่อ่านซื้อก็ ห้ามจับครับผมต้องอ่านซื้อก่อนจึงจับได้อ่ะอ่านแล้ว
กันหมด
คุ้มบ่พ่อ ถือว่าคุ้มบ่ครับเนี่ย
ของพ่อใหญ่ย่นมันแม่นบ่
พันหนึ่งเนาะ คนละพัน
เออเจียวอยู่พ่อใหญ่ใจเย็นๆ
ตับ
ได้กระดูกใหญ่เบิด
หวานขนาดเลยตับ
กระดูกใหญ่
งามเลยเนาะ
คอยเป็นผู้
บ่ได้ผ่านตู้เย็นเลยเนี่ยเขาจะเขาจะเอื้อนว่าสดเนี่ย
มาหน่อยอือ
เอาครับเนี่ยบรรยากาศตอนปั่นพูด
คอยพ่อแล้วเจ้า
นี่แหละครับ
หาถุงมาใส่มาบ้านนี้ที่เจ้า
เอาซีนหมดแล้วเนี่ยกระดูก
ไปเฮ็ดง่ายๆเนาะ
นี่ครับยุ่มยามยุ่มยามเขาเดี๋ยวเจียงตบ
พูดได้บ่เอารถมาโกงให้มันเสมอเบิดแต่ละมันลื่นกันบ่พอสามขีดดอก
ลื่นลื่น
บ่ลื่นดอกไอ้
เลื่อนครับ
อาเจ้าบาดซี่พอดี
ผมผมว่าเลื่อนน้ำกระดูกผมมา
แม่นอยู่หามันเลยหาเรื่องอันกันกระดูกใหญ่ แต่ว่าเนื้อนี่บ่ลื่นกันดอก บาดเสมอกันเบิดละ
เอาครับผมอันนี้ก็จะเป็นบุญบ้านขมวงเลยครับผม
เขาเจ้าแขวไม่เขา ได้สิบาแม่ฮัม
แล้วผม
เออเท่าเจ้าแขวไม่ยังนี่แขวไม่กินไม่ได้นี่แขว ยันใจดาพ่อแม่
ต้องว่าจังไดครับแบบนี้
พ่อก็เลยว่าโอ้กเจ้าหัวมันเท่า มันมีแขวเท่านี้ เออกระเจ้าเท่านี้ละเท่าแล้วสิ
<laughs>
อ่า
ครบไม่มีปัญหา
เอา ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นวิอันพิธีแล้วเนาะ ครับผมก็จะเป็นบรรยากาศของไทยบ้านเฮาก็จะประมาณนี้ ปั่นพูดปั่นพูด บุญเดือนสี่ เอาทางใดก็ขอบขอบขอบคุณ สำหรับคนที่ติดตามอยู่ด้วยครับ อืม
โอ้ยเจอจะได้ตาย
อันนี้ อันนี้จากที่เบิ้งอนามัยก็มูได้ครับเนี่ยเอาถุงมาใส่
เอาหมดทุกคนไป
ไป เสร็จสิ้นพิธีเรียบร้อย ขอขอขอบคุณความที่ ติดตามรับฟังรับชมนะครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามอุ้มพาทานด้วยนะครับขอบคุณครับ